สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับออยอีกแล้วนะคะ ออยจะพามาดูอีกสวนหนึ่งนะคะ อยู่ที่จันทบุรีสวนนี้ ลงไปหนึ่งปี ปีกว่าละ ปีกับสิบเดือนนะคะ แต่ว่าตอนที่ซื้อมาเป็นต้นเล็กมาก สวนนี้ก็คือเขาจะโตช้ากว่าปกติ เพราะว่าเราจะปลูก แซมกับต้นลำไยนะคะ ต้นทุเรียนโตขึ้นกว่านี้สักสองปีหรือสองปีครึ่งอะค่ะ ก็จะแต่ง เจ้าของสวนเขาก็จะแต่งลำไยออก ออกไปนะคะ คืออันนี้ปลูกแบบว่า ปั้นโคกด้วยตัวเองเนาะปั้นโคกกับจอบนะคะ แล้วก็ จะไม่ขุดลึกเหมือนกัน ก็คือจะไม่ขุดลึกเหมือนกันนะคะ แต่จะเว้น ดินปากถุงให้มันโผล่ออกมานะคะ ตัวอย่างตัวอย่างขึ้นโคกด้วยตัวเองนะคะ ก็คือจะเหมือนกับต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เพิ่งปลูกเพิ่งลงไปประมาณสักเดือนหนึ่งค่ะ อันนี้มาแซมนะคะ เพิ่งลงไปเนี่ยค่ะ ขึ้นโคกเอง อันนี้เพิ่งอันนี้ซื้อต้นใหญ่มาเลย ต้นร้อย ร้อยยี่สิบ นะ ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบนี่แหละค่ะ อันนี้ซื้อต้นใหญ่มาปลูกเลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูต้นที่ดดลงพร้อมกันหนึ่งปี ไรก้าไม่เอา นี่ อันนี้ที่ลงนะคะ ก็จะผสมกันจะมีกิ่งข้างบ้าง กิ่งกระโดงบ้างแล้วแต่ เดี๋ยว เดี๋ยวออยจะเริ่มแต่ง ตรงนี้ออกละ แต่งแซมแซมข้างนี้ออกหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้มันหนักปลาย กิ่งมันจะได้แพนออกข้าง อันนี้ก็ลงต้นคู่นะคะ ก็โอเคเอาสูงเอาเรื่องอยู่นะคะ บางต้น เพราะตรงต้นนี้จะสูงใหญ่ เพราะว่าเขาจะไม่มีร่มของลำไยเลย ก็คือมันจะมีคำถามที่ที่ลูกเพจเขาถามมาว่าปลูกทุเรียนแซมกับ ต้นโน้นต้นนี้ได้ไหม ก็ตอบเลยว่าได้นะคะ ตอบเลยว่าได้ แต่ว่า อยู่ที่บริหารจัดการคุณต้องแต่งกิ่งลำไยออก แต่งกิ่งต้นไม้ใหญ่ออกไปบ้าง เพื่อให้เขาได้รับแดดเต็มที่โอเคแล้วก็มันจะมีต้นที่เป็นกิ่งกระโดงนะคะ ที่ที่ได้ซื้อมาต้นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวพามาดูกิ่งกระโดงเนี่ยเขาจะโตเร็ว เขาจะโตเร็วกว่ากิ่งข้างในช่วงช่วงปีแรกถึงสองปีแรก นะคะ อันนี้คือก็เป็นหนึ่งต้น อันนี้คือเลือกกิ่งกระโดงมา เขาจะโตเร็วมากค่ะ เขาจะไปเร็ว กว่ากิ่งข้างเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนเขาก็ชอบกิ่งข้าง เพราะว่าเขาบอกว่ากิ่งข้างจะห้อยลูกแขวนลูกได้ดีกว่า กิ่งกระโดง อันนี้ก็ ปีกว่าใช่ไหม อันนี้คือหนึ่งปี เนี่ยค่ะ กิ่งกระโดงอันนี้ซื้อมาต้นประมาณร้อยห้าสิบบาท อันนี้ ก็โล่งนะคะ ตรงนี้ไม่มีเงาของลำไย แล้วก็ กิ่งกระโดง อีกต้นหนึ่งอันนี้ก็เป็นกิ่งกระโดงนะคะ นี่ก็กิ่งกระโดง อันนี้ก็ไปเร็วเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ไปเร็ว อันนี้ก็เกือบปีละ ประมาณแปดเดือนต้นนี้ นะคะ คือ กิ่งข้างกับกิ่งกระโดงเนี่ย แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ส่วนตัวออยจากที่ออยได้ปลูกมาจากสวนตัวเองนะคะ มีทั้งกิ่งข้างแล้วก็กิ่งกระโดง กิ่งกระโดงเนี่ยสังเกตได้ว่าเขาจะไปเร็ว เขาจะโตเร็วในช่วงปีแรกๆ แต่กิ่งข้างเนี่ยเขาจะโตช้า แต่กิ่งเขาจะไปหมุน ไปหมุนช่วงปีที่สอง ปีที่สาม แต่กิ่งกระโดงเนี่ยเขาจะหมุนเลย แล้วเขาก็จะไปเร็วกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เขามีผลวิจัยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ บอกว่ากิ่งข้างเนี่ยเขาให้ลูกได้ดีกว่า แขวนลูกได้ดีกว่า อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูอีกสามปี เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูอีกสามปีหลังการทดลองนะคะ อันนี้ก็ลองผิดลองถูกลองทุกอย่างลองไปเรื่อยๆนะคะ ใครมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์แนะนำมาได้นะคะ ออยยินดีรับฟังทุกอย่าง ส่วนตัวออยเองนั้น ออยก็จะทำ ทดลองในสิ่งที่ ยังไม่เคยทำได้ผลยังไงก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม เดี๋ยวจะ ให้ดูอีกค่ะ เดี๋ยวอีกหกเดือนก็จะมาถ่ายให้ดูอีกว่าการพัฒนาของเขาเนี่ย เอ่อเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูง หกสามสาม ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะคะ ก็เดือนละครั้งบ้าง แล้วก็ยาทางใบก็ฉีดเดือนละครั้งบ้าง สองเดือนครั้งบ้างนะคะ เพราะว่าจะส่วนนี้จะเน้น ทำลำไยมากกว่านะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับมาชมคลิปค่ะ บ๊ายบาย